เราภาวนาเรียกว่า อยู่เก้าอี้เก้าอี้เดียว เหมือนเราอยู่ในบ้าน มีเก้าอี้ตัวเดียว ความโลภเข้ามาถ้าเราอยู่ในเก้าอี้เขาไม่มีที่ที่จะนั่งเขาไม่มีที่สบายที่จะอยู่เขาก็ต้องไป แต่ถ้าหากว่าเราหนีจากเก้าอี้ไปความโลภก็เกิดขึ้นมันก็ นั่งได้แล้ว เขากลายเป็นนายเรากลายเป็นบ่าว ความโกรธก็เช่นเดียวกันความหลงก็เช่นเดียวความกลัวความอะไรต่างๆความขี้เกียจ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเจ้าเรือนในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้ให้มันตั้งใจจะอยู่ตรงนี้จริงๆอย่าหนีเที่ยวแต่หนีเที่ยวกลับมาอ้าวคนอื่นเขาเป็นเจ้าของบ้านแล้ว ก็หมายความว่าเราตั้งใจที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าออกก็ให้อยู่ที่นี่จริงๆถ้าเรามีความมั่นคงในความตั้งใจของเรารักษาความตั้งใจของเราไว้ สิ่งอื่นเข้ามาในจิตใจของเรา ไม่มีที่จะนั่ง ก็อยู่ไม่ได้นาน ถึงแม้ว่าไม่ได้ ไม่ได้หมดทีเดียวแต่มันเพียงแต่ว่าให้เขา มีอำนาจน้อยลงไป ใจของเราจะค่อยปลอดโปร่งขึ้นมา สบายขึ้นมา ฉะนั้นก็พยายามติดตามลมหายใจของเราอยู่เสมอ อย่าหนีไปที่อื่นถ้าว่ามันมีเก้าอี้เดียวตรงหน้าบ้าน เก้าอี้เดียวตัวเดียวเนี่ย เราก็ต้องรักษาไว้ให้ดีอย่าให้คนอื่นเข้ามานั่ง ถ้าเขานั่งเราก็ลำบากถ้าเรานั่งเขาก็ลำบาก เขาลำบากก็ช่างหัวมัน เขาเขาก็เป็นกิเลสเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะต้องสบาย ถ้าความ โลภสบายความหลงสบายความโกรธสบายแล้วเราก็แย่ ให้เรารักษาความสบายของเราไว้ ความสบายของสติความสบายของปัญญา เขาเป็นเจ้าเรือนแล้วครับเป็นเจ้าเรือนที่ดี เราก็อยู่ด้วยความสุข